สันทบุรีนะครับได้ ชมการแสดงครับ
คำชมส่งมาถึงน้องวาคิณวงศ์เทวัญพระเอกน้อยของคณะลิเกวงเทวัญทันทีที่เปิดตัวว่ามาเล่นลิเกแทนแม่วิวิรดาวงศ์เทวัญด้วยความน่ารักเสียงใสจำบทร้องลิเกได้แม่นยำก็ทำให้รับใจจากแฟนคลับไปทั้งดวงเมื่อได้เห็นทายาทตัวน้อยของคณะลิเกวงเทวัญแสดงบนเวทีลิเก แม้เป็นเพียงฉากสั้นๆแต่ทุกครั้งที่น้องวาคิณออกทำการแสดงก็จะมีกำลังใจจากพี่ๆแม่ๆส่งมาไม่ขาดสายรวมถึงจากโลกออนไลน์หลังจากทีมแอดมินเปิดแฟนเพจให้กับน้องวาคิณที่มีแฟนลิเกไปกดติดตามทันทีจนตอนนี้ยอดฟอลสะสมกว่า 20,000 คนเพราะเอ็นดูในความน่ารักและฉายแววเด่นเป็นลิเกเด็กที่ร้องลิเกได้ฉะฉานโดยมีลุงแท้ๆอย่างกุ้งสุทธิราชที่สนับสนุนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยความดีใจว่าได้เห็นหลานชายชื่นชอบในการแสดงลิเกที่เป็นมรดกของครอบครัว
ร้องเพลงอะไรครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณใช่ไหม ทำบุญด้วยอะไรทำบุญด้วยอะไร ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบป่ะ
ชอบครับ
ชอบอะไรชอบเต้นอ่ะหรือชอบร้อง มีแฟนคลับป่ะ
ชอบเต้น
เบียมีแฟนคลับป่ะ มีอะ มี ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง อยากได้อะไรของขวัญหน้าเวทีอยากได้อะไร
ได้แต่ตุ๊กตา
ได้ตุ๊กตาเร็วมากด้วยเด็ก อีกขวบยังไม่เต็ม5 ขวบเขาก็แบบว่า แค่พูดชัดนี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว อันนี้ทั้งร้องทั้งพูดอะไรเงี้ย การเล่นอาจจะไม่ได้แบบว่าในเรื่องราวอะไรมากมายแต่เรื่องของการร้องเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า จำแม่น
ในวัย 5 ขวบของน้องวาคิณได้ติดตามคณะไปแสดงในที่ต่างๆทำให้ได้เล่นทั้งลิเกและขับร้องเพลงลูกทุ่งตามรูปแบบแสดงของคณะลิเกวงเทวัญที่แสดงลิเกคอนเสิร์ตดนตรีสดมานับ10 ปีจนปัจจุบันเวทีลิเกพัฒนาไปมากทั้งรูปแบบการจัดทีมแดนเซอร์ชุดสวยฉากที่เปลี่ยนมาเป็นจอ LED แทนฉากหลังแบบเดิมทำให้มีสีสันยิ่งขึ้นเมื่อทำโชว์โดยช่วง1 ปีที่ผ่านมาจิ้งหรีดขาววงเทวัญกลับมารับงานกับคณะอีกรอบพร้อมๆกับรับงานให้คณะลิเกของตัวเองซึ่งตัวงานที่เพิ่มมา2 เท่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายในวัย 50 ปีของจิ้งหรีดขาว
น้ำฟ้าตา หายใจว้าคงเป็นคุณนะรูปหล่อหรือไม่ก็ คุณพี่เสื้อแดงที่ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างๆสามล้อ
ตรงนี้ก็ยังช่วยกันไปก่อน รอน้องวีกลับมาเนาะส่วนงานของพี่หลีก็มีร้องเพลง มีลิเก และทำคอมเมนต์ตามช่องทีวีต่างๆ ยังทำอยู่ แต่นอกเหนือจากนั้นอาจจะต้องดูก่อนว่าพี่ตัวเท่านี้บางทีกำลังมันไม่ไหวไม่ไหว เพราะว่าการแสดงลิเกคอนเสิร์ตใช้กำลังเยอะนะ ร้องเพลงเสร็จแต่งตัวลิเก กว่าจะได้นอนตี 4ตี 5ทุกวัน
คง character เดิมแต่บางงานก็อาจจะเป็นแบบวงดนตรีสดด้วยมาเล่นบนเวทีลิเกอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเขาเรียกเต็มรูปแบบหน่อยดีให้แบบสนุกสนานครื้นเครงยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ ลูกทุ่ง แล้วก็มีสตริงบ้างเพลงที่แบบว่าตามสมัยอะไรเงี้ยครับมีบ้างสอดแทรกกันไปนะครับแล้วก็ อ่านทั้งนักจิ้งหรีดทั้งเราแล้วก็ศิลปินในทีมงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลานวาคินด้วย
เป็นการไร่รำทำการถวายมือเป็นการขอขมาลาโทษแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ บ้านขุนสันเมืองสรรบุรีของเราแห่งนี้ครับ
จากเคยเล่นเคียงคู่กับน้องสาววิรดาวงศ์เทวัญวันนี้กุ้งสุธิราชเป็นหลักให้กับคณะเพื่อสืบต่อลิเกวงเทวัญที่มีเครือญาติมาเป็นพระนางหรือตัวแสดงซึ่งส่วนใหญ่นักแสดงมีพื้นเพอยู่ในจังหวัดชัยนาทปัจจุบันเป็นคณะที่มีสมาชิกราว 120 คนหลายคนอยู่ในบทบาทลิเกและนักร้องควบคู่กันซึ่งที่ผ่านมาวิรดาจิ้งหรีดขาวและกุ้งสุธิราชล้วนมีผลงานเพลงลูกทุ่งเป็นที่จดจำของแฟนเพลงน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน